สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ เขียนโดยคุณโสภณองค์การมานำเสนอครับ เซเลบแป้งช่วยคนหิวแสง แป้งนาโนดหรือนายชวลิตทองด้วง เข้าข่ายเป็นผู้ชิงตำแหน่งคนดังแห่งปีของประเทศไทย หลังจากถูกจับกุมตัวในประเทศอินโดนีเซียสัปดาห์ที่ผ่านมา แป้งนาโนดไม่ใช่ผู้ร้ายคนสำคัญที่หนีคุก แต่ถูกยกให้เป็นผู้ร้ายสำคัญ มีข้าราชการคนดังแห่เดินทางไปรับตัวที่อินโดนีเซีย เป็นข่าวดังกลบข้าวเน่าเรื่องการเมืองสนิท แป้งเป็นนักโทษหลบหนีการควบคุมของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช ขณะรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชด้วยแผนอันแยบยล จะมีอะไรเป็นใบเบิกทางหรือไม่ เจ้าหน้าที่คงไม่อยากรู้ อาจทำให้หลายคนเดือดร้อน แป้งเดินทางมานครศรีธรรมราชวันที่ 4 ด้วยเครื่องบิน C-130 จากนั้นจะถูกสอบสวนภายใต้การควบคุมของเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ แป้งสำคัญแค่ไหน ต้องให้รัฐมนตรียุติธรรมและหัวหน้าหน่วยงานสำคัญบินไปรับหลังจากที่โดนจับกุมที่เกาะบาหลี เพราะไปมีเรื่องกับหญิงท้องถิ่น คดีของแป้งยังฟ้องให้เห็นหลายอย่างที่เป็นสองมาตรฐาน เจ้าหน้าที่บ้านเมืองสนใจอยากได้ตัว เพราะหยามหน้าเจ้าหน้าที่ ขณะที่หลบหนีอยู่บนเทือกเขาในภาคใต้พร้อมกับออกรายการไลฟ์ จากนั้นข่าวแป้งก็เงียบหาย เชื่อว่าหลบหนีไปอยู่ที่เกาะสุมาตรา จนกระทั่งไปมีเรื่องกับคนท้องถิ่น ซึ่งถือว่าเป็นความไม่ฉลาดอย่างยิ่งของแป้ง คดีของแป้งถูกนำมาเปรียบเทียบกับนักโทษชายเด็ดขาด ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีอิสระเสรีเหนือสิ่งอื่นใด ทั้งที่อยู่ในการควบคุมในบ้านของตนเอง แต่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้ตามใจปรารถนา แม้กระทั่งยามเจ็บป่วยโดยอ้างว่าเป็นโรคโควิด ก่อนถึงวันที่อัยการสั่งฟ้องในคดีมาตรา 112 ก็ยังไม่มีรายละเอียดว่าแพทย์หรือสถานพยาบาลแห่งไหนออกใบรับรองให้ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หรือกรมคุมประพฤติยังไม่เห็นว่าได้แสดงความสนใจว่านักโทษในการควบคุมมีอาการเจ็บป่วย ต้องถูกนำตัวไปรักษาในโรงพยาบาลราชทัณฑ์แทนที่จะให้นักโทษรักษาเองตามมีตามเกิด และที่น่าสงสัย นักโทษไปรักษาตัวอยู่ที่ไหน ในประเทศหรือต่างประเทศ หลังจากที่ถูกอัยการตัดสินฟ้องให้เป็นจำเลยในคดีมาตรา 112 บ้านจันทร์ส่องหล้าปิดไฟเงียบ ไม่มีรถเข้าออกคึกคักเหมือนปกติ ไม่มีใครสนใจไปตรวจสอบดูว่า ผู้เจ็บป่วยโควิดไปรักษาตัวที่ไหน หรือเป็นโควิดจริงหรือเปล่า เพราะไม่มีหลักฐานแสดงให้เห็นนอกจากใบรับรองแพทย์ ซึ่งไม่มีรายละเอียดตามคำพูดของอัยการ แต่แป้งกลายเป็นเซเลบ พูดจาหัวเราะต่อกระซิกกับรัฐมนตรียุติธรรม ซึ่งไม่ได้มีส่วนจับกุม แต่กลับต้องการไปนำตัวแป้งกลับมาเมืองไทย มีพิธีรับตัวอย่างเอิกเกริก มีคนสงสัยว่าคณะที่ไปมีบางคนอยากไปเที่ยวเกาะบาหลีหรือเปล่า และต้องใช้เงินเพื่อนำเครื่องบิน2ลำไปนำตัวผู้ต้องหาเพียงคนเดียว ซึ่งก็ไม่ได้เป็นอาชญากรสำคัญระดับโลก หรือมีบางกลุ่มหิวแสงต้องการเป็นข่าว หรือแสวงหาความดีความชอบ แม้แต่ผู้นำขายาวถุงเท้าแดงก็ขอมีส่วนร่วมในการแสดงความเห็นเรื่องนี้ อาจจะหวังกลบสภาวะตกต่ำ แม้ผลโพลจะทำให้ดูดีเกินความคาดหมายก็ตาม ตอนนี้แป้งนาโนดเป็นคนสำคัญเพื่อประโยชน์ให้กับกลุ่มคนหิวแสง และจะยังคงเป็นข่าวอีกระยะหนึ่ง จนกว่าจะถูกเก็บตัวในเรือนจำ ส่วนใครจะระบายความแค้น เพราะทำให้เสียหน้าหรือไม่ เป็นเรื่องของแป้งที่จะต้องขอให้แพทย์ตรวจร่างกายว่า ไม่มีอะไรฟกช้ำดำเขียว แต่เงินก็ซื้อความสะดวกได้เสมอ จากคดีที่ค้างคาอยู่ และการหลบหนีจากคุก คงจะทำให้แป้งขาดอิสระภาพไปนาน คงหายไปจากความทรงจำของสาธารณะ ซึ่งจะมีเรื่องเน่าๆมาให้รับรู้กันต่อเนื่องตามรูปแบบไทยๆ ที่มีเรื่องเน่าฉาวโฉ่โดยตลอด คดีของแป้งน่าจะเกิดคำถามว่า และผู้ที่หลบหนีอยู่ต่างประเทศ มีบทบาทเหนือรัฐบาล ทำไมจึงมีสภาพลอยนวลอยู่ทั้งที่เจ้าหน้าที่รู้ว่าอยู่ที่ไหน และรัฐมนตรีบินไปพบหลายครั้ง ย่อมเป็นสองมาตรฐานแน่นอน และไม่มีใครคิดจะแก้ เพราะไม่ต้องการสร้างความลำบากให้ตัวเอง และอนาคตในการรับราชการ ดูอย่างคดีนักโทษเด็ดขาดชายไปไหนมาไหนก็ไม่สนใจ กรมคุมประพฤติซึ่งแทบจะมองว่าไร้ความหมาย แต่จากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ อาจทำให้ข้าราชการผู้มีส่วนร่วมเอื้ออำนวยต่อนักโทษชายเด็ดขาดเดือดร้อนถ้าสถานการณ์พลิกผัน ช่วงนี้ชาวบ้านมีเรื่องให้ต้องลุ้นว่า ผู้นำขายาวถุงเท้าแดงจะรอดสันดอนหรือไม่ และนักโทษเด็ดขาดชัยจะอยู่ในสภาพอย่างไร จำเป็นต้องหาช่องทางไปดูกีฬาโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสกลางเดือนหน้าหรือไม่ และทั้งสองคนจะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมเมืองของประเทศ รวมถึงการประชันความศักดิ์สิทธิ์ระหว่างเจ้าของฉายาเนติศรีธนญชัย ผู้เชี่ยวชาญในการค้นหารูหมาลอด และปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์ของพระสยามเทวาธิราชว่า ใครจะเหนือกว่ากัน ถ้าแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์จริง คงจะเป็นวาระสุดท้ายสำหรับการกวาดล้างกลุ่มมารที่กัดกร่อนกินทรัพย์สินแผ่นดินมาช้านาน ถ้าฝ่ายมารร้ายชนะอาจหมายถึงจุดจบของประเทศไทย ชาวบ้านได้แต่หวังว่าคงจะไม่เกิดเหตุร้ายเช่นนั้น ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณโสภณ องค์การมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ